สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าผักกาดหอม คอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับเป็นไทยโพสต์ ฉบับวันพุธที่สี่เดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชื่อว่าร่อนตะแกรงการเมือง เนื้อหาใจความเริ่มต้นผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้ครับ รัฐบาลชุดนี้เนี่ยจะมีความพิเศษนะครับ จัดตั้งรัฐบาล จะจบแล้วครับ แต่ยังไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นรัฐบาล แล้วก็ใครจะเป็นฝ่ายค้านกันแน่ ก็เพราะว่ามีพรรคการเมืองหลายพรรคนะครับที่สสเนี่ยไปกันคนละทิศคนละทางเลยนะครับ ต่างจากในสมัยก่อนพอถึงคราวร่วมรัฐบาลหรือว่าจะต้องเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็มักจะไปกันทั้งพรรคนั่นแหละครับ แต่ในที่สุดเนี่ยเราก็ได้เห็นหน้าตาของรัฐบาลแบบเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนขึ้นมาจากการโหวตมาตราสี่ของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระที่สอง ที่ผมต้องเน้นว่าพอจะเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยนะครับก็เพราะว่ารัฐบาลแพทองธารเนี่ยจับแพะผสมแกะเอาม้าไปผสมลาจนแยกไม่ออกว่าพรรคไหนขั้วไหนอยู่ฝั่งไหนกันแน่ ประชุมสภาลงมติเห็นชอบด้วยคะแนน สองร้อยหกสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เสียง เอาละแม้ว่าจะไม่ครบทุกเสียงก็จริง แต่มันก็พอที่จะจำแนกคร่าวๆได้นะครับว่าบรรดาพรรคที่มีสองก๊กก๊กไหนเป็นฝ่ายรัฐบาลและก็ก๊กไหนเป็นฝ่ายค้าน เริ่มถอดรหัสจากพรรคประชาธิปัตย์ก่อน มีเสียงสสลงมติให้ความเห็นชอบมาตรานี้จำนวน สิบสาม คนด้วยกัน จากสสทั้งหมด ยี่สิบห้า คน ในจำนวนนี้เนี่ยนะครับมีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์บัญญัติบรรทัดฐานลงมติให้ความเห็นชอบมาตราสี่คือเอาด้วยกับรัฐบาล แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย จะแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการที่พรรคประชาธิปัตย์จะเข้าร่วมกับรัฐบาลก็ตามนะครับ ในขณะที่ชวนหลีกภัยกับสรรเพชรบุญญามณีเนี่ยไม่ลงคะแนน ขณะเดียวกันก็มีสสประชาธิปัตย์อีกหลายคนที่ไม่ลงมตินะครับเดชอิศขาวทองไม่ลงมติเนี่ยแปลความได้สองทางด้วยกันคือไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลหรือไม่ก็ไม่ได้อยู่ในห้องประชุม ยังจับทางพรรคประชาธิปัตย์ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับความคิดเนี่ยมันยังคละๆกันอยู่ หรือว่ายังเมาหมัดจากเสียงวิจารณ์ก็ไม่ทราบได้นะครับซึ่งต่างจากพรรคพลังประชารัฐที่ชัดแจ๋วเนี่ยนะครับธรรมนัสพรหมเผ่าพาสสในกลุ่มเนี่ยไปนั่งปะปนกับที่นั่งโซนของพรรคเพื่อไทย เสียงโหวตมาตราสี่ไม่มีอะไรต้องสงสัยครับกลุ่มธรรมนัสทั้งสิบสี่คนลงมติเห็นด้วยทั้งหมด มีภาคภูมิบุญประมุขสสตาก สัมพันธ์มยูโซสสนราธิวาส อัครแสนคีรีโลวีระสสชัยภูมิ เพชรภูมิอาภรณ์รัตน์สสกำแพงเพชร รัชนีพลซื่อสสร้อยเอ็ดบุญยิ่งนิติกาญจนาสสราชบุรีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนกลุ่มที่โหวตส่วนรัฐบาลเนี่ยมีสิบสี่คนเท่าๆกัน เป็นสสกลุ่มพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอย่างเช่นขวัญเรือนเทียนทองสสสระแก้ว วันเพ็ญพร้อมพัฒน์สสเพชรบูรณ์ โชติวุฒนาคมานุสรณ์สสสิงห์บุรี อัครทองใจสดสสเพชรบูรณ์อนันต์ผลอำนวยสสกำแพงเพชร ปริญญาเลิกรายสสกำแพงเพชรทวีสุรบาลสสตรังคอซีมามุสสปัตตานีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยไม่ลงคะแนนอย่างเช่นบรรดาหัวหน้ากลุ่มไม่ว่าจะเป็นลุงป้อมไม่ว่าจะเป็นธรรมนัสพวกนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องประชุมไม่มีนัยยะสำคัญอะไรแค่ไปวิ่งผลัดนอกสภาเท่านั้นแหละครับ ก็เท่ากับว่าชัดเจนเรื่องสถานะของพรรคพลังประชารัฐส่วนหนึ่งเป็นรัฐบาลอีกส่วนหนึ่งเป็นฝ่ายค้านครับ สำหรับพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ยนะครับมีสสทั้งหมดหกคน การลงมติแบ่งกันเป็นสองกลุ่มทั้งๆที่น่าจะไปในทิศทางเดียวกันหมดนะครับ กลุ่มที่ลงมติเห็นชอบมีอยู่สามคนคือสุภาพรสลับศรีสสยโสธร มีรังธุรพลสสอุดรธานี อดิศักดิ์แก้วมงคลทรัพย์สสอุดรธานีซึ่งมักจะโหวตสวนกับมติพรรคมาโดยตลอดนั่นแหละครับ ส่วนกลุ่มที่ลงมติไม่เห็นชอบเนี่ยก็มีอยู่สามคนเช่นเดียวกันคือชัชวาลแพทยาไทยสสร้อยเอ็ด รำพูนตันติวณิชชานนท์สสอุบลราชธานีถากรตันทสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อ จะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็น่าเห็นใจสสทั้งหกคนของพรรคไทยสร้างไทยนะครับเพิ่งจะโหวตให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีไปหยกๆเนี่ยแต่กลับไม่ได้รับเทียบเชิญให้เข้าร่วมรัฐบาลเลย ผลโหวตสามต่อสามจึงน่าจะมาจากการเคว้งไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี ส่วนอีกพรรคหนึ่งคือพรรคเสรีรวมไทย ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทที่ประกาศถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามังกรยนต์ตระกูลซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อหนึ่งเดียวไม่ปรากฏผลการลงคะแนนในมาตราสี่ ก็น่าจะชัดเจนในความเป็นฝ่ายค้านระดับหนึ่งแล้วนะครับ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเป็นการถอดรหัสการเป็นรัฐบาลกับการเป็นฝ่ายค้านจากการโหวตกฎหมายสำคัญสำคัญก่อนที่โฉมหน้ารัฐบาลอย่างเป็นทางการจะออกมานะครับ ก็คงจะเป็นไปตามคาด สองพรรคที่แตกแน่ๆแล้วเนี่ยก็คือประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐ ใครจะได้ประโยชน์จากการที่พรรคทั้งสองแตกเนี่ยนะครับ คำตอบคือก็ทักษิณยังไงล่ะครับ เพราะว่าก่อนการเลือกตั้ง ครั้งหน้าพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคพลังประชารัฐจะต้องปรับโครงสร้างครั้งใหญ่เลยนะครับกลุ่มหนึ่งต้องอยู่อีกกลุ่มหนึ่งก็ต้องไป แต่ว่าทั้งสองพรรคเนี่ยจะอ่อนแอลงอย่างน้อยๆก็เท่าตัวแล้วครับจะเกิดการกวาดต้อนสสครั้งใหญ่เข้าพรรคเพื่อไทยกลุ่มธรรมนัสไปแน่ครับ พลังประชารัฐจะไม่มีศึกภายในที่ยืดเยื้อซึ่งต่างจากประชาธิปัตย์ จะเกิดการฟาดฟันกันครั้งใหญ่เพราะมีแรงผลักดันจากภายนอกให้บุคคลสำคัญในพรรคประชาธิปัตย์และที่ลาออกไปแล้วเนี่ยกลับเข้ามากอบกู้พรรคกันเพื่อไม่ให้พรรคได้สูญพันธุ์ ถ้าหากว่าต่อกับเดชพ่ายแพ้ จะยังอยู่ประชาธิปัตย์หรือว่าจะเปลี่ยนโปรย้ายค่ายตามคำเทียบเชิญของทักษิณเป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามจริงๆนะครับ ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติ อาจจะได้รับผลกระทบจากการฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ เพราะอาจจะมีใครบางคนเนี่ยกลับมาบ้านเก่าคือที่ประชาธิปัตย์นะครับขณะที่ทักษิณยังคงใช้แผนเดิมสมัยที่สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับพรรคไทยรักไทย คือการควบรวมพรรคการเมืองซื้อสสกลุ่มกวนนี่คือแผนที่ใช้สู้กับพรรคประชาชน ตอนนี้เริ่มมีบุคคลระดับผู้นำทางความคิดฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยบอกว่ารับได้กับการที่พรรคประชาธิปัตย์ผสมพันธุ์กับพรรคเพื่อไทยเพราะว่าบริบททางการเมืองมันเปลี่ยนแปลงไป ช่วงเวลาที่พรรคประชาธิปัตย์กับพรรคในระบอบทักษิณขับเคี่ยวกันอย่างหนักเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีพรรคล้มเจ้าเกิดขึ้นนะครับ แต่เมื่อมีพรรคล้มเจ้าเกิดขึ้นเนี่ยประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยก็ต้องร่วมมือกันปกป้องสถาบันก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าแน่ใจแล้วล่ะครับ แน่ใจแล้วล่ะครับว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเขาจะไม่มีวันจับมือในทางการเมืองกัน รักษาอุดมการณ์ไว้ให้มั่นจะได้ไม่เขวนะครับอย่าลืมไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะถูกนักการเมืองหลอกซ้ำซากอยู่อย่างนี้แหละครับ